นี่แบบนี้เลยนะครับผมเห็นเปล่าเหยื่ออยู่ข้างในเนี่ยเนี่ยมันได้แค่ปลาซิวตัวเดียวนะนี่เหยื่อหายไปครึ่งหนึ่งเลยทุกคนดูดิ สวัสดีนะครับผมคลิปนี้ผม Kala meng จะพาทุกคนมาดักปลาเนี่ยเราจะใช้นี้ดักนะนี่มันคือกรงดักหนูนะทุกคนเราจะใช้พวกกรงดักหนูเนี่ยเอาไปดักปลานะทุกคนซึ่งเหยื่อของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นไส้เดือนกันนะ โดยที่เราจะเอากรงดักหนูเนี่ยเอาไปวางตามไอ้พวกคลองแถวเนี้ยวางตามไอ้พวกลำธารแถวเนี้ย นี่นี่มันค่อนข้างที่จะลึกมากแล้วก็ในนี้มันจะมีพวกปลาตัวน้อยเยอะมากนะ ไอ้พวกปลาตัวประมาณสองนิ้วมืออะไรของพวกเราเนี่ยเยอะมากทุกคนดูดิไอ้พวกลูกปลาแบบนี้เยอะมาก ไอ้พวกปลาหมอ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะดักไว้ตรงลำธารนี้นะไอ้ตรงลำธารที่เมื่อกี้เราไปดูกันอ่ะเดี๋ยวผมจะดักไว้ตรงนี้ลูกหนึ่งนะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องเอาไอ้พวกไส้เดือนมามัดไว้ในนี้นะ นี่แบบนี้เลยนะครับผมไอ้ตัวนี้ก็คือตัวที่มันอยู่ข้างในนี้นะครับผม นี่เราจะเอาไปใส่ไว้ข้างในนี้นะ ประมาณนี้เลยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเอาไปดักไว้ตรงนี้กันนะทุกคนไป โอเคเพื่อนๆแล้วก็ตัวแรกนะเราก็จะวางไว้ตรงนี้นะแล้วก็เหลืออีกสองตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะดักตามไอ้ตรงลำห้วยนี่ไปข้างบนนู่นนะ ว่าวันนี้วันหนึ่งเนี่ยเราจะดักได้ปลาสักกี่ตัวนะทุกคนโอ้ไปมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากซึ่งถ้าหากว่ามันจะได้พวกปลาช่อนหรือว่าพวกปลาตัวเล็กตัวน้อยอะไรแบบเนี้ยมันก็จะแบบโอเคอยู่นะทุกคนไป ตัวที่สองเนี่ยเราจะดักไว้แถวๆนี้นะทุกคนตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่แบบน่ามีปลามากเลยนะทุกคนเนี่ยทุกคนดูดิ นี่เป็นแหล่งน้ำแบบใสๆแบบนี้นะโอ้สุดยอดมากทุกคน มาเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องทำกับดักก่อนนะทุกคน ลูกที่สองลูกที่สองเรากำลังจะโดนใช้งานแล้วนะครับผมเพื่อเราจะตามล่าปลาช่อนหรือว่าไอ้พวกปลาปลาซิวอะไรตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ เราต้องเชือกนี้ก่อน แล้วก็มัดไส้เดือนกันนะ เราเล่นนี่ดูเราจะมัดแบบนี้นะ แล้วก็ เราต้องดึงตัวนี้ออกมาก่อนนะเพื่อมันจะได้แบบทำง่ายหน่อย ถ้าหากว่าเราไม่ดึงตัวนี้ออกมาเราไปมัดข้างในเนี่ยมันมัดได้ยากมากนะมันจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากทุกคนนี่มัดเสร็จแล้วครับผมนี่ แล้วก็เราก็แค่เอามาใส่ไว้อย่างนี้นะ โอ้สุดยอดมากโอเคสำเร็จนี่ไปเดี๋ยวเราจะไปวางไว้ในนี้นะ วางไว้ในนี้ทุกคน มันจะเป็นแบบนี้นะดูดิ โอ้สุดยอดมากทุกคน นี่เอาขาจุ่มลงไปนะ ประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยกับดักเราจะอยู่ข้างในนี้เนาะ แล้วก็มันก็จะเหลือลูกสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกสุดท้าย ตรงนี้ก็จะเป็นลูกสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่ นี่เพื่อนๆแล้วก็ลูกสุดท้ายนะเดี๋ยวผมจะไปวางไว้แถวข้างบนนู้นนะเดี๋ยวผมจะไปหาเป็นพื้นที่แบบมันน่าวางน่าวางกับดักหน่อยนะทุกคนโอเคไปเก็บของไปเลยทุกคนไป ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวลูกสุดท้ายนะเราจะวางไว้แถวข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบรกๆหน่อยนะข้างหลังเนี่ย อืม นี่ทุกคนดูสิ เนี่ยมันจะรกร้างมากข้างหลังเนี่ย นี่ดูเนี่ยโอ้ มาเดี๋ยวเราต้องทำกับดักก่อนนะ นี่ลูกสุดท้ายโอเคได้แล้วนี่เห็นเปล่าเหยื่ออยู่ข้างในเนี่ยสุดยอดไปทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปวางไว้ในนี้ทุกคนไป โอเคทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็ได้วางกับดักจนเสร็จหมดทั้งหมดสามลูกนะ ที่เหลือเนี่ยเราก็แค่รอจนกว่ามันจะมีปลาเข้าไปกินนะทุกคน แล้วก็ผมเนี่ยจะรอจนสักประมาณตอนเย็นนะตอนประมาณสี่โมงอะไรแบบนี้แล้วก็ผมค่อยกลับมาดูกับดักของเราอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะโดนปลาอะไรหรือเปล่านะทุกคนโอ้ไปแล้วก็ตอนเย็นเราค่อยเจอกันนะครับทุกคนไปเพื่อนๆคือว่าตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้เดินกลับมาดูลูกแรกนะเนี่ยลูกแรกมันโดนปลาตัวหนึ่งนะตอนนี้มันยังไม่ใช่ตอนเย็นนะแต่ว่าผมได้เดินมาดูลูกแรกก่อนนะ ก่อนที่เราจะกลับไปนะ นี่ดูดิโอ้มันโดนปลาตัวหนึ่งนะ นี่มันคือปลาก้างนะครับทุกคนนี่ดูดิโอ้ตัวหน่อยนึงอะตัวเล็กมากโอ้แต่ว่าเขานั้นกินเหยื่อของเราไปครึ่งหนึ่งนะนี่เหยื่อหายไปครึ่งหนึ่งเลยทุกคนดูดิ โอ้สุดยอดมากอ่ะนี่แล้วปลาตัวแรกเลยนะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาออกมาก่อน นี่ตัวแรกเลยนะเนี่ยปลาก้างเนี่ยทุกคน นี่ดูเหยื่อของเราเหยื่อของเรามันหายไปครึ่งหนึ่งนะนี่มันกินทีอู้กินจนแบบอิ่มท้องเลยเหยื่อหายไปครึ่งหนึ่งเลยทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยต้องใส่เหยื่อใหม่ก่อนนะแล้วก็ผมค่อยไปวางอีกทีนึงนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราค่อยเจอกันอีกทีนะทุกคนไป ทุกคนครับคือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาที่เราจะต้องกลับไปดูกรงดักปลาของเราแล้วนะว่ามันจะได้ปลาหรือเปล่านะทุกคน ไปมันอยู่ข้างล่างนี้กันนะทุกคน โอ้ลูกแรก ลูกแรกเหมือนว่ามันจะมีแววแล้วนะครับผมทุกคน นี่ลูกแรก โอ้ อืม โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า โอ้ มันไม่โดนนะครับผมทุกคนลูกแรกไม่โดนนะ เนี่ยเหยื่อยังอยู่เลยแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันลงได้ไงนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นไอ้พวกลูกปลาตัวน้อยมาตอกเหยื่อนะทุกคน ไปลูกที่สองมันอยู่ทางนู้นกันนะทุกคนไป นี่ทุกคนนี่ลูกที่สอง ลูกที่สองมันลงนะ มันลงแต่ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะโดนได้ปลาอะไรเปล่านะทุกคน นี่ โอ้ มันได้แค่ปลาซิวตัวหนึ่งนะทุกคนเนี่ยเห็นเปล่า เนี่ยมันได้แค่ปลาซิวตัวเดียวนะ โอ้สุดยอดมากอะทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันน่าจะแบบมีปลามาตอกปลาตัวน้อยมาตอกแล้วก็กับดักมันลงเองเปล่านะทุกคน เนี่ยปลาซิวตัวหนึ่ง นี่ลูกสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้นะ โอ้ดูเหมือนว่าไอ้ลูกสุดท้ายมันไม่โดนอะไรเลยนะทุกคน เนี่ยดู ลูกสุดท้ายเนี่ยมันยังแบบอยู่เหมือนเดิมนะมันยังไม่มีมันยังไม่มีแววแบบจะมีตัวอะไรมากินแล้วทุกคนดูเนี่ย นี่ดู โอ้มันยังแบบอยู่เหมือนเดิมอ่ะ โอเค เนี่ยตัวปลากั้งตัวแรกนะไอตัวเล็กๆข้างล่างเนี่ยคือตัวที่เมื่อเช้าเราดักได้นะทุกคนส่วนไอตัวปลาพวงน้อยๆนี่กับปลากั้งตัวใหญ่เนี่ยเมื่อกี้ผมไปนั่งตกนะแล้วก็เราตกได้ไอตอนกลางวันที่ระหว่างที่เรารอเพื่อกระดักเนี่ยผมก็ได้ไปนั่งตกปลานะ นี่โอ้สุดยอดมากทุกคนแล้วก็คลิปนี้นะครับผมผมก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้คลิปหน้านะเราจะไปดักปลาหรือว่าจะไปจับอะไรที่ไหนนะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยไปเข้าป่าเพื่อไปหาของป่าอะไรแบบนี้มาให้เพื่อนๆชมกันนะโอเคครับแล้วก็ผมก็คงต้องลาแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย